สวัสดีครับ ผม primesetter นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง MST MS ศูนย์ หนึ่ง D RTR กันนะครับ เป็นรถ RTR หมายถึงว่าเป็นรถ Ready to Run หรือว่ารถพร้อมเล่นนะครับ วันนี้ผม อยากแนะนำให้สำหรับคนที่กำลังจะเริ่มเล่น หรือว่ามีงบน้อยแต่อยากได้รถ ที่พร้อมเล่นที่เป็นรถ drift แล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับ อ่ะเรามาดูกันว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อ่าในกล่องนะครับอันดับแรกเลยก็มีเอกสาร อันนี้เป็นโบรชัวร์นะครับ แนะนำรถ ข้างในมีอะไรบ้างเอ่ยอ่าก็จะเป็น นะครับ แนะนำตัวรถ MST นะครับ ว่ามีคุณสมบัติยังไงนะครับ รวมไปถึง body ต่างๆ ที่ทาง MST มีขายนะครับ ข้างในก็จะเป็นแคตตาล็อกอะไหล่ทั้งหลายแหล่นะครับ ใช้สำหรับ reference ดูว่าเวลาเราจะซื้ออะไหล่เพิ่มเติมเนี่ย มี part number อะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงล้อแม็กต่างๆ ที่ทาง MST มีขายด้วยนะครับ อันดับต่อมาก็คือเป็น คู่มือนะครับ คู่มือของตัวรถนะครับ มีสติกเกอร์ให้นะครับ ผมยังไม่ได้แกะดูว่าข้างในคู่มือมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องส่วนประกอบของตัวรถ นะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่อง อี เอส ซี แต่ว่าคู่มือในนี้เป็น ภาษา จีนหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะจีนนะครับ น่าจะเป็นภาษาจีน โอเค ภาษาอังกฤษก็น่าจะมีเหมือนกัน เพราะว่าข้างในนี้บอกว่าเป็นภาษาอังกฤษอยู่ เปิดต่อมาก็จะเจอ สติกเกอร์ ที่ใช้สำหรับตัวรถนะครับ อันนี้เป็น รถเห็นไหมอันนี้ให้ดูนะครับ อันนี้คือ อันนึงที่ผมชอบของ MST เลยก็คือว่า ตัวนี้มันเป็นรถลิขสิทธิ์ของทางทามิยาคือเป็น body รถทามิยาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยจะสมจริงนะครับ ไม่เหมือนกับ body จีน ที่ราคาถูกๆนะครับ อันนี้เฉพาะ body ทามิยาเนี่ยถ้าซื้อแยกก็ ยังไม่ทำสีนะครับ ก็ราคาประมาณ พันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ อันนี้ ทำสีมาให้เรียบร้อยนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะดูสิ อันนี้ body ต่อไปก็คือ body body รถ นะครับ ตัวนี้เป็น จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะครับ สีดำ นะครับ ทำสีติดสติกเกอร์หลักๆก็คือพวกสติกเกอร์ หน้ารถนะฮะกระจกหลังรถอะไรเงี้ย ไฟท้ายอะไรเงี้ยมา เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็คือมาติดเพิ่มเองจากสติกเกอร์ชุดนี้นะครับ สติกเกอร์ชุดนี้ อ่ะอันนี้อีกที่ชอบ ให้โคมไฟมาด้วยนะครับ เป็นโคมไฟที่ใช้ติดด้านใน ซึ่งก็คือมีรูสำหรับที่จะติดหลอดไฟ แอล อี ดี เข้าไปเพิ่มเติมเรียบร้อย นี่คือสิ่งที่มากับชุดเลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม รวมทั้งมีอะไรกระจกข้างนะครับ มีวิงหลังมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเป็น body ลิขสิทธิ์ของทางทามิยาเพราะฉะนั้นพวกส่วนประกอบพวกนี้ไม่ต้องหาซื้อเพิ่มให้เปลืองตังค์นะครับ เปิดต่อมาก็จะเจออะไร รีโมทคอนโทรลนะครับ รีโมทคอนโทรล ติดสติ๊กเกอร์มาเรียบร้อย แกะหน่อยสิ อ่า นี่เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ เป็นคลื่น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เป็นคลื่นดิจิตอล แต่ว่า ปุ่มปรับอะไรต่างๆ ตัวนี้ปุ่มกดอะไรต่างๆ นี้ก็ ยังถือว่าอยู่ในเกรดของมือ ตัวคันบังคับแบบเริ่มต้นนะครับ เป็นรีโมทแบบเบื้องต้น นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ทีว่าเป็นยังไง ว่าทำงานได้ดีแค่ไหน นี่ช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่กี่ก้อน น่าจะเป็น ถ่าน เอ เอ นะครับ สี่ก้อน นะครับ โอเค แบตเตอรี่ รีโมทไปแล้ว อ่าละถึงส่วนที่ทุกคนรอคอย คือตัวรถนะครับ ตัวรถ อ่า รถ ต้องมีอะไร อันนี้เสาอากาศครับ โอเค ตัวรถนะครับ ตัวรถที่ให้มา มีอะไรมาบ้าง มี วันเวนะครับ วันเว ลื่นไหม แหมลองดู ลื่นขนาดนี้เลยนะครับ ก็จัดว่าลื่นกว่า วันเวของรถจีนนะครับ ส่วนใหญ่ อ่ะ มีอะไรบ้าง มอเตอร์ ในนี้เขียนว่า สองพันสองร้อย นะครับ ก็น่าจะเป็น สองพันสองร้อย เค วี นะครับ ข้างหลังเป็น spool พลาสติกนะครับ เพจบนนะครับ ด้านบนเนี่ยมีสองอัน ตัวนี้กับตัวนี้ ข้างกล่องเขียนว่า Kevlar look แต่ว่าผมดูแล้วนี่มันเป็นเพจคาร์บอน Kevlar เลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย speed นะครับ speed ตัวนี้เป็น speed เขียนว่าเป็น speed brush นะครับ ก็คือเป็นสำหรับมอเตอร์ที่เป็นแปลงถ่านอยู่ แต่ว่ามีกำลังสูงถึง เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ servo servo ให้มาไม่ได้ใส่ horn servo มาให้เดี๋ยวเราคงต้องประกอบเองนะครับ servo เป็น servo ที่เป็น พลาสติกอยู่นะครับ ก็น่าจะเล่นได้ทนในระดับหนึ่ง แต่ว่าในระยะยาวก็คงจะได้เปลี่ยนนะครับ ตัว mount plate ของไอตัวไอมอเตอร์เมาส์นะครับมอเตอร์เมาส์เป็นอลูมิเนียมช่วยระบายความร้อนแล้วนะครับไม่ได้เป็นพลาสติก โช้คด้านหน้าด้านหลังนะครับเป็นโช้คน้ำมัน นะครับโช้คน้ำมัน แต่ว่ายังเป็นโช้คพลาสติกอยู่เหมือนกันนะครับก็น่าจะ ใช้ได้ดีพอสมควรสำหรับ เริ่มต้นนะครับ พวกจุดลิงก์ต่างๆนะครับเป็นเป็นน็อตก็คือมันหมายหมายความว่าเราสามารถที่จะปรับ ความยาวให้ ยาวออกหรือว่าสั้นเข้าได้นั่นคือลักษณะนี้คือสามารถที่จะตั้ง ล้ม camber ได้สามารถที่จะตั้ง toe in toe out ได้สำหรับด้านหน้านะครับ สำหรับด้านหลังก็คือตั้ง ได้เหมือนกันนะครับตั้ง camber ได้แต่ว่าลิงก์ตัวนี้สองตัวนี้นะครับที่จะตั้งเป็น toe in toe out ของล้อหลังเนี่ยเป็นลิงก์ตายอยู่นะครับการนี้ก็ ถ้าใครจะปรับมากกว่านั้นก็คงต้องไปซื้อแบบที่เป็น turnbuckle มาใส่นะครับมีอะไรอีกเอ่ย เพจข้างล่างเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าอันนี้คือ ข้อเด่นอีกข้อหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นในรุ่นอื่นก็คือว่าจะมีช่องดักลม เพื่อเอาความร้อนเอ้ยเอาลมไประบายความร้อนของมอเตอร์ ออกจากตัวมอเตอร์จากทางด้านล่างของรถด้วยนะครับ การบิดตัวของเพจเป็นยังไงนะครับก็ บิดตัวได้นิดหน่อยนะครับไม่ถึงกับย้วยนะครับก็ถือว่ามีความแข็งแรงอยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียวนะครับ ล้อให้มาด้วยนะครับเลยให้ดูเรื่องล้อ ล้อก็จะมี เป็นล้อแม็กของทาง MST เองยางของทาง MST เองนะครับ เป็นยางรุ่นไหนเอ่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ medium soft นะครับ ซึ่งก็คือจะเหมาะกับเล่นกับพื้นพื้นปูนหินขัดหรือว่าพื้นถนน ปูนนะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปใช้กับ ผมก็คงต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ที่ชอบอีกหนึ่งก็คือว่า เขาให้ดิสเบรกกับคาลิปเปอร์มาด้วยเลยนะครับ อ่าหายากนะเป็นคาลิปเปอร์พ่นสีมาด้วยนะไม่ใช่เป็น คาลิปเปอร์เป็นพลาสติกสีเดียวนะครับไม่ใช่อย่างนั้นก็คือทำสีมาเรียบร้อยนะครับ โอเคหลักๆก็คงจะหมดละเอาไว้เดี๋ยวผมประกอบแล้วลองเล่นดูว่าเป็นไง ในชุดไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับคุณต้องซื้อเองนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีเครื่องชาร์จนะครับ เพราะนั้นก็คืออันนี้คือต้องสิ่งที่ต้องซื้อเพิ่ม โอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงเล่นแล้วจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าอาการเป็นยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ผมprimesetterต้องไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ